สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝ้ายนะคะ มาอีกหนึ่งคลิปค่ะ เป็นคลิปสั้นๆ เช่นเดิมเหมือนกับคลิปต่อตู้ทึบไปคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ฝ้ายจะพาชมนะคะ เป็นตัวรถตอนเดียวเหมือนเดิมค่ะ ที่เป็นเกรดรุ่น เอ็น ที นะคะ เครื่องยนต์ สองพันแปด ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่พัน บาทค่ะ เป็นรุ่น เอ็น ที ค่ะ กระจังหน้าดำเงา ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ เป็นไฟหลอดเล็กนะคะ เป็นแบบ multi reflector ค่ะ แล้วก็กระจกหูช้างเนี่ย เป็นกระจกหูช้างแบบดำด้านนะคะ ล้อกระทะมาให้นะคะ สามารถเลือกได้ค่ะ สีขาวนะคะ ราคาก็จะถูกลง เจ็ดพัน จาก หกแสนสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็สีเทาดำแบบในคลิปนะคะ แล้วก็หรือจะเลือกเป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่า Silver Metallic ก็ได้ค่ะ ไม่มีไฟตัดหมอกแต่สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อ เพื่อทัศนวิสัยของการขับขี่ใช้งานค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ ฝ้ายจะเน้นย้ำในเรื่องของการแจ้งโปรโมชั่นของการออกรถนะคะ พร้อมกับติดตั้งตู้ทึบนะคะ ความสูง สอง เมตรเนี่ย สามารถเลือกเป็นตู้ทึบสแตนเลสแบบนี้แบบกุภายในหรือไม่กุก็ได้นะคะ เปิดฝาท้ายได้ค่ะ ลูกค้าปัจจุบันนิยมออกกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สำหรับรถที่ออกไปพร้อมติดตั้งตู้สแตนเลสทึบแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขนร่วมขนของร่วมในโลจิสติกนะคะ ขนของร่วมในบริษัทเอกชนนะคะ หรือจะเป็นการใช้งานที่เป็นการขนของขายของทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ อรรถประโยชน์มากเลยจริงๆค่ะ อรรถประโยชน์มากเลยจริงๆนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ อย่างที่บอกไปเลือกได้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันแปด ก็มีแบบในคลิปนะคะ หรือจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าสามารถติดตั้งตู้นะคะ ได้เหมือนกัน โดยที่ใช้ตัวรถช่วงยาวที่มีกระบะมาแล้วนะคะ แล้วก็ติดตั้งตู้ด้านบนเพิ่มเลยค่ะ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวกันชนท้ายนะคะ เพื่อขึ้นลงได้อย่างสะดวกนะคะ ฝาท้ายเนี่ยจะเป็นเปิดปิดแบบแมนนวลนะคะ คงความเป็นลักษณะนิยมนะคะของตัวรถนะคะ ที่เปิดฝาท้ายแบบนี้นะคะ ล็อกได้นะคะ อย่างมั่นใจนะคะ ตัวรถที่เป็นตู้สแตนเลสทึบสูงแบบนี้นะคะ ออกไปใช้งานนะคะ ไม่ได้แพงเลยค่ะ สามารถที่จะออกรถในโปรที่ฝ้ายจัดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปร สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมใช้งานนะคะ พร้อมใช้งานแบบติดตั้งตู้ทึบแบบนี้เลยนะคะ ออกรถจบที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ลูกค้าเลือกมาเลยค่ะ จะเอารุ่นตัวเริ่มต้นเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ ออโต้ หรือจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดาก็อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สองพันสี่ อยู่ที่ หกแสนสามห หมื่นสี่พัน หรือจะเป็น สองพันแปดร้อย แบบในคลิปราคาอยู่ที่ หกแสนสี่พัน หรือจะเป็น สองพันแปดร้อย โฟร์ wheel Entry นะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่พัน แล้วมาใส่ตู้ที่มีความสูง สอง เมตรแบบนี้ได้ หรือ สอง เมตรสิบ นะคะ ได้เลือกได้ แล้วจัดโปรนะคะ ที่ออกรถ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้เลยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายแนะนำให้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจออกรถไปต่อยอดนะคะ หาเงินนะคะ วิ่งเชิงพาณิชย์นะคะ สามารถออกรุ่นนี้ไปคุ้มแน่นอน คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ให้ฝ้ายด้วย สนใจสอบถามทางลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลย คลิปนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ